เสริมจมูกกับจัดฟันควรจะทำอะไรก่อนดี การจัดฟันเนี่ยนะคะ เราจะทำเมื่อมีข้อบ่งชี้ก็คือ ฟันเก ฟันไม่สบ ฟันยื่น แต่ ถ้าใครที่คิดว่าอยากจะจัดฟันเพื่อที่จะให้ดูจมูกโด่งขึ้นเนี่ยหมอไม่แนะนำเลยนะคะ การจัดฟันเนี่ยมัน อาจจะมีผลทำให้การสบฟันของเราและโครงหน้าของเราเปลี่ยนได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่มีความจำเป็นที่จะต้องจัดฟันอ่ะ ก็คือที่บอกมา ฟันเก ฟันห่าง ฟันไม่สบ ฟันยื่น การจัดฟันจะทำให้ ตรงกระดูกขากรรไกรของเรานะคะอาจจะยุบเข้าไปค่ะ ทำให้ดูทรงจมูกเปลี่ยนหลังจัดฟันเสร็จ ดังนั้นหมอแนะนำว่า น่าจะจัดฟันให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาประเมินทรงจมูกเพื่อที่จะเสริมจมูกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเสริมจมูกไปก่อน แล้วค่อยไปจัดฟันเนี่ยถามว่าได้ไหม มันก็ได้ค่ะ แต่ว่าหลังจากที่จัดฟันเสร็จเนี่ยทรงจมูกที่เราเสริมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็น อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ในตอนแรก เพราะว่าโครงหน้าโครงกระดูกขากรรไกรเราอะเปลี่ยนนะคะ แต่ถามว่าสามารถที่จะจัดฟันไปเลยแล้วก็พร้อมกับเสริมจมูกได้ไหมจริงๆมันได้นะคะ โดยเฉพาะเทคนิคที่ไม่ได้ใส่ซิลิโคน เพราะว่าเราจะไม่ต้องกลัวเรื่องของการที่เกิดซิลิโคนไหลซิลิโคนเคลื่อนเนาะ แต่ถ้าเราใส่ซิลิโคนเนี่ยโอเค เราจัดฟันไป โครงกระดูกขากรรไกรยุบเปลี่ยนทรงอาจจะมีผลต่อตัวซิลิโคน ให้เกิดการเคลื่อนตัวผิดตำแหน่งได้นี้อาจจะต้องปรึกษาหมอจัดฟันร่วมด้วยนะคะ